สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า วันนี้เราคุยเรื่อง ซามูเอลนำประชาชนกลับใจในมิสปา จากพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่เจ็ดข้อที่สองถึงข้อที่สิบสอง
พระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่เจ็ด ข้อสองถึงสิบสอง นับแต่วันที่หีบแห่งพระเจ้า อยู่ที่คีริยาตเยอาริม ก็เป็นเวลาช้านานตั้งยี่สิบปี และบรรดาพงศ์พันธุ์อิสราเอลทั้งสิ้นก็คร่ำครวญถึงพระเจ้า แล้วซามูเอลพูดกับพงศ์พันธุ์อิสราเอลทั้งสิ้นว่า ถ้าท่านทั้งหลายจะกลับมาหาพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจของท่าน จงทิ้งพระต่างด้าว และพระอัฏฐาโรธเสียจากท่ามกลางท่านทั้งหลาย และปักใจของท่านตรงต่อพระเจ้า และปรนนิบัติแด่พระองค์เท่านั้น พระองค์จะทรงช่วยกู้ท่านให้พ้นจากมือของคนฟิลิสเตีย คนอิสราเอลจึงทิ้งพระบาอัล และพระอัฏฐาโรธ และเขาทั้งหลายปรนนิบัติแต่พระเจ้าเท่านั้น แล้วซามูเอลกล่าวว่า จงประชุมคนอิสราเอลทั้งสิ้นที่เมืองมิสปา และข้าพเจ้าจะอธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อท่าน เขาทั้งหลายจึงประชุมกันที่มิสปา และตักน้ำมาเทออกถวายแด่พระเจ้า และอดอาหารในวันนั้น และกล่าวที่นั่นว่า เราทั้งหลายได้กระทำบาปต่อพระเจ้า และซามูเอลก็วินิจฉัยคนอิสราเอลที่เมืองมิสปา เมื่อคนฟิลิสเตียได้ยินว่าคนอิสราเอลได้ประชุมกันที่เมืองมิสปา เจ้านายแห่งฟิลิสเตีย ก็ยกขึ้นไปต่อสู้อิสราเอล และเมื่อคนอิสราเอลได้ยินเช่นนั้น เขาก็กลัวคนฟิลิสเตีย และคนอิสราเอลร้องต่อซามูเอลว่า อย่าหยุดร้องทูลพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเราเพื่อเราทั้งหลาย เพื่อขอพระองค์ทรงช่วยเราให้พ้นจากมือของคนฟิลิสเตีย ซามูเอลก็เอาลูกแกะอ่อนที่ยังกินนมอยู่ตัวหนึ่ง มาถวายเป็นเครื่องเผาบูชาทั้งตัวแด่พระเจ้า และซามูเอลร้องทูลต่อพระเจ้าเพื่อคนอิสราเอล และพระเจ้าทรงตอบท่าน
หลังจากที่หีบพันธญาพระเจ้าเนี่ยตกอยู่ไปในเมืองคริยาตเยอาริม ออกไปจากชุมชนของอิสราเอลเป็นเวลายาวนาน นะครับ คนเหล่านั้นก็อะไร ก็คิดถึงนะคิดถึง นะครับ และสุดท้ายซามูเอลก็นำประชาชนให้สารภาพบาป ที่มิสปา นะเมื่อ เมื่อมีการชุมนุมกัน พวกฟิลิสเตียก็มองเห็น ก็เลยยกทัพมาตี นะครับแต่เนื่องจากซามูเอลนั้นได้อธิษฐานพระเจ้าถวายเครื่องบูชาพระเจ้า ก็ทำให้กองทัพของอะไรของฟิลิสเตียพ่ายแพ้ไป ซามูเอลก็เลยตั้งอนุสรณ์สถานชื่อ เอเบนเอเซอร์ หมายถึงว่าพระเจ้าทรงช่วยเรา การรบครั้งนี้เกิดจากการทรงช่วยของพระเจ้า ไม่ได้เกิดการที่ทรงคนไปปะทะนะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็หนุนใจให้มองเห็นภาพนี้ว่า ซามูเอลเรียกประชาชนให้ละทิ้ง นะฮะ พระต่างด้าวต่างๆและเขากลับใจใหม่ ปัญหาของชาติอิสราเอลคือเหมือนเดิม นะครับ ชอบวนเวียนกลับมาหารูปเคารพ และในยามที่ หีบสัญญาพระเจ้าไม่อยู่เขาก็รู้สึกคิดถึง นะนั้นเขาจะเอากลับมาต้องกลับใจใหม่ นะนั้นการฐานสารภาพบาปร่วมกันเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟู จนชาติอิสราเอลตกต่ำ และเมื่ออยากการฟื้นฟูสภาพชีวิตใหม่ก็มาอธิษฐานด้วยกัน ซามูเอลก็พาชุมชนของพระเจ้ามาอธิษฐานด้วยกัน ในทำนองเดียวกันเนี่ย ประเทศไทยถ้าต้องการการฟื้นฟู จำเป็นต้องมีพลังในการอธิษฐานมากขึ้น ผู้นำคริสตจักรจึงเชิญชวนสมาชิกให้อธิษฐาน สม่ำเสมอ หนุนใจให้อธิษฐาน ไม่ใช่คริสตจักรเดียวหลายคริสตจักรอาจจะต้องรวมกันอธิษฐานเพื่อเพิ่มพลังในการอธิษฐานเพื่อความเอกภาพความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับนั่นคือสิ่งสำคัญนั้นเมื่อเราอธิษฐานทุ่มเทชีวิตกับเจ้าพระเจ้าทรงพร้อมช่วยประชาชนของพระองค์ นะจนชาติฟิลิสเตียเวลานั้นอาจจะแข็งแรงเข้มแข็ง นะแต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ต่อพระเจ้าเมื่อพระเจ้าส่งฟ้าร้องอะไรต่างมาช่วยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญวิธีการพระเจ้าก็ใหญ่เกินกว่าที่เราเข้าใจ นะนั่นคือเป็นสิ่งที่มองเห็นหลังจากนั้นก็เป็นประสบการณ์ ที่เราอาจจะตั้งอะไรอนุสรณ์เพื่อเตือนใจ ตั้งอนุสรณ์นี่เพื่อเตือนใจนะไม่ตั้งไว้เพื่อเป็นรูปเคารพสำหรับกราบไหว้อันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนนั่นก็หนุนใจมองเห็นว่าบางครั้งบางคราเรามีสิ่งหนึ่งใดเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยสิ่งต่างนั้นอาจเป็นอะไรเป็นอนุสรณ์เตือนใจเราให้เราเนี่ยใส่ใจต่อการ สัตย์ซื่อต่อพระองค์ต่อพระเจ้านะครับสิ่งที่เรามองเห็นจากเรื่องราวนี้คือว่าการละทิ้งพระต่างด้าวคือการสนใจจากสิ่งที่ขัดแย้งกับพระเจ้า มาพูดถึงรูปเคารพเนี่ยหมายว่าเมื่อเรากราบไหว้รูปเคารพซึ่งมันอยู่ ตรงข้ามกับพระเจ้าเนี่ย นะเราต้องทิ้ง นะ อันนั้นคือสิ่งสำคัญการอธิษฐานสารภาพบาปรวมพลังใจและเป็นเปิดทางให้พระเจ้าทรงช่วย เมื่อเราอธิษฐานสารภาพบาปเจ้าเป็นกับภาพเป็นน้ำหนึ่งกันพระองค์ก็พร้อมในการช่วยเรา นะคำตรัสพระเยซูไงสองสามคนอยู่ที่ไหน เมื่ออธิษฐานร่วมกันพระเจ้าสถิตที่นั่น หมายความพร้อมฟังแล้วพร้อมช่วยนะครับการกลับใจแท้จริงต้องมาพร้อมกับการยอมรับว่าพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยที่แท้จริงของเขา นะฮะกลับใจว่าโอ้พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีใครเหมือนพระเจ้า ไม่มีใครยิ่งใหญ่ไปกับพระเจ้านั่นคือสำคัญนั่นก็จะหนุนใจให้มองเห็นสุดท้ายเมื่อเรามีประสบการณ์ใดๆกับพระเจ้าก็ตามแต่ นะขอให้สิ่งเหล่านั้นเป็นเครื่องเตือนใจเรา ว่าพระเจ้าองค์นี้เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่พระเจ้าองค์นี้ทรงรักเราพระเจ้าองค์นี้พร้อมในการจะช่วยเหลือเราไม่ว่าเราอยู่สถานการณ์ใดก็ตามแต่พระเจ้าพร้อมดูแลพร้อมช่วยเหลืออันเนี้ยอนุสรณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเพื่อสร้างความมั่นใจคริสเตียนก็มีคำหนึ่งที่ใช้คำพูดว่าการนับพระพร นะสร้างอนุสรณ์คือการนับพระพร ไม่สร้างรูปเคารพนับพระพรของพระเจ้าทำให้เตือนใจเราว่าเมื่ออยู่กับพระเจ้าชีวิตของเราปลอดภัยเมื่ออยู่กับพระเจ้าชีวิตของเรามั่นคง เมื่ออยู่กับพระเจ้าชีวิตของเราจะเติบโตขึ้นและเจริญขึ้นสู่ทางของพระเจ้าเมื่อเดินไปกับพระเจ้าเราจะประสบความสำเร็จตามชอบน้ำพระทัยของพระองค์อันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็หนุนใจนะครับให้เรามั่นคงเชื่อใจในพระเจ้า และเราจะเห็น การงานอันยิ่งใหญ่พระองค์ที่จะทำผ่านเราและเป็นสิ่งที่คนอื่นมองเห็นและเป็นอนุสรณ์สถานให้กับตัวของเราเองเราร่วมใจอธิษฐานนะครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณในความรักพระองค์พระเจ้าทรงนำอวยพรหลายในการรู้จักการจะนับพระพรของพระองค์มั่นคงในพระองค์เพื่อกำลังจะเห็นความยิ่งใหญ่พระองค์เฉพาะอย่างยิ่งคือการที่เราต้องสารภาพบาปเราเสมอต่อพระเจ้าเพื่อเราจะไม่ทำผิดต่อพระองค์และเพราะพระเจ้านั้นพร้อมจะช่วยเราอย่างเต็มที่จึงขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ เมื่อเกิดความผิดพลาดในครอบครัว คุณจะนำครอบครัวกลับใจต่อพระเจ้าอย่างไร
ข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับ ซามูเอลนำประชาชนกลับใจ ด้วยการละทิ้ง สิ่งที่ขัดแย้งกับพระเจ้า และรวมใจอธิษฐานเพื่อรับการช่วยเหลือซึ่งมาจากพระองค์
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับช่อง KKPL Live และสนับสนุนพันธกิจของเรา ผ่านช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอ